มาถึงช่วงมันตรากูรูค่ะ สัปดาห์นี้ต้องบอกว่ามีสองราศีที่มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของความรัก
ต้องบอกว่าช่วงช่วงนี้นะครับดวงดาวที่เรียกว่าดาวศุกร์นะเป็นดาวแห่งความรักโดยตรง
ค่ะ
นะครับมีการโคจรมาพบกับดาวอังคารนะครับ
อืม
เหมือนในหนังสือ Men from Mars Women from Venus นะครับนานมากอันนี้นะครับ
กำลังจะบอกเลยบอกอายุได้เลยนะคะ
นะครับ <laughs> ก็หมายถึงเป็นดวงดาวแห่งความเป็นคู่กันเข้ามานะครับแต่ว่าอันนี้ไอ้เป็นคู่เนี่ยบางทีมันก็แปลได้หลายอย่างนะครับก็คือคนโสดอาจจะสมหวังเรื่องของความรักหรือว่าคนที่มีคู่มีแฟนแล้วก็อาจจะไปลงในเรื่องของคนเมตตามีหุ้นส่วนมีมิตรสหายเพื่อนฝูงที่ดีขึ้นนะครับซึ่งเจ้าภาพของงานนี้คือราศีกรกฎครับนะครับในช่วงสัปดาห์ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยนะครับดวงดาวเนี่ยโคจรเข้ามาพอดีเป๊ะเลยนะครับดังนั้นใครที่เกิดราศีกรกฎนะครับแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะเงาเงาอยู่นะครับช่วงนี้ดวงดาวแห่งความรักเข้ามาแล้วนะความมีเสน่ห์ก็จะมีเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าใครที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะครับจังหวะดวงดาวเนี่ยก็จะหมายถึงเรื่องของความเมตตานะครับการได้รับความเมตตาการมีมิตรสหายเพื่อนฝูงการชักชวนชักจูงทั้งหลายหรือว่าการได้รับความช่วยเหลือที่ดีนะครับนั้นราศีกรกฎเนี่ยก็ถือว่าเป็นราศีที่น่าจะ happy enjoy นะในในช่วงสัปดาห์นี้นะครับอีกหนึ่งราศีครับก็คือราศีพิจิกนะครับราศีพิจิกนั้นนะครับเป็นราศีที่เรื่องคู่เนี่ยโดดเด่นนะครับแต่ว่าเด่นในสองทางนะครับทางแรกคือคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยตำราบอกว่าดวงดาวลักษณะนี้จะส่งผลทำให้คู่ของคุณเนี่ยช่วย
ค่ะ
support นะครับในเรื่องของการทำงาน
อืม
ทำให้การงานมีความก้าวหน้ามากขึ้นหรือว่าบางคนอาจจะมีการทำธุรกิจการค้ากันเช่นอ่ะขายของกันทั้งกันทั้งคู่นะครับตัวแฟนของเราอาจจะช่วยให้มีลูกค้ามากขึ้นมีออเดอร์มากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับในอย่างที่สองก็คือว่าสำหรับใครที่ยังเป็นโสดอยู่นะครับลักษณะดวงดาวแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็คือว่าคุณอาจจะได้พบได้เจอได้ปิ๊งกันระหว่างทริประหว่างการเดินทางหรือว่าอาจจะเป็นคนที่มาจากที่ไกลๆเข้ามานะครับแล้วก็เดินทางมาเจอกันเพราะว่าอย่าลืมว่าราศีพิจิกนั้นนะครับเป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องคู่นะครับในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ดวงดาวเริ่มลงตัวแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและก็ความลงตัวในเรื่องของความรักได้ด้วยครับ